สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ ทุกคน เอาคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนมา ทำการเลือกนะครับยางพารา เพื่อที่จะ ไปลงปลูกในสวนนะครับ มีวิธีการเลือก ยังไง สำหรับตัวผมแล้วนะครับ วิธีการเลือกนะครับ นี่คือในตะกร้าครับที่ผมจะเลือกไปปลูกนะครับ ทุกคน ยางชุดนี้ก็จะเป็นยางไซส์เล็กนะครับไซส์1ฉัตรนะครับ ที่เลือกไซส์นี้เพราะนะครับหนึ่งประหยัดต้นทุนนะครับ เพราะราคามันจะถูกกว่า นะครับยาง2ฉัตร3ฉัตรนะครับ ราคาก็จะแพงกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่ต้นทุนน้อยนะครับ ก็ ใช้ยางฉัตรเดียวก็ได้นะครับ แต่เพื่อนต้องเลือกเป็นนะครับ วิธีการเลือกไปปลูกนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ คือ ใบเขียวเข้มนะครับ มีการแทงยอดออก ยอดยังไม่กลางนะครับ อย่างนี้คือ ยางที่ผมเลือกที่จะไปปลูกนะครับ เมื่อเราไปปลูกลงสวนปุ๊บ ใบ ที่เขาแทงยอดอ่อนก็จะกลางเต็มพอดีนะครับ วิธีการเลือกนะครับเพื่อนพยายามเลือก นับใบที่แก่ๆนะครับ ใบที่แก่ๆสีเขียวเข้มอย่างนี้ครับ ใบที่แก่ๆสีเขียวเข้มนะครับ ยางที่ไม่ควรนำไปปลูกกลางแจ้งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับนี่ คือยาง ที่กลางใบเพสลาดออกหรือยอดอ่อนแตกออกมาแล้วห้ามนะครับ ห้ามนำไปปลูกกลางแจ้งเด็ดขาดนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ครับ นี่นะครับคือยางที่ ใบกลางออกเรียกใบเพสลาดนะครับ คือใบอ่อนนั่นเองนะครับ ทำไมถึงห้ามนำไปปลูกกลางแจ้ง เราก็จะเห็นว่าใบมันอ่อนอยู่นะครับ เมื่อมันไปเจอดงเจอแดดนะครับ ใบก็จะเหี่ยวนะครับ ใบจะเหี่ยว แล้วก็จะเฉานะครับ เพราะฉะนั้น นะครับใบเพสลาดลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆห้ามนำไปปลูกลงแปลงนะครับกลางแจ้งนะครับ ห้ามนำไปปลูกเลยนะครับ ใบเขากลางอย่างนี้แล้วนะครับ ห้ามนำไปปลูกครับทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมา เลือกนะครับยางไปลงปลูกในแปลงครับ นี่ลักษณะใบเพสลาอย่างนี้ห้ามนำไปปลูกกลางแจ้งนะครับทุกคน เดี๋ยวใบเขาจะแห้งเหี่ยว เดี๋ยวยางเราจะตายได้นะครับ แต่ใบลักษณะนี้นะครับ ถึงต้นจะเล็กนะครับแต่ก็แทงยอดออกใบยังไม่กลางอย่างนี้ สามารถนำไปปลูกได้กลางแจ้งนะครับ ใบด้านล่างเขาก็จะเขียวเข้มเต็มที่นะครับ พร้อม ปรุงอาหาร พร้อมรับแสงแดดนะครับ ใบเขียวเข้ม ใบไหนที่อ่อนๆอย่างนี้นะครับ เขายังไม่พร้อม ที่จะ ไปสู้แดดนะครับ เดี๋ยวจะเกิดปัญหากับต้นยางของเราได้นะครับ วิธีการเลือกยางก็ง่าย ๆ ครับผม เลือกใบที่เขียวเข้มนะครับ แทงยอดออกนิดหน่อยก็ได้ หรือไม่แทงก็ได้ แต่ต้องเลือกใบที่เขียวเข้มแข็งแรงนะครับนำลงไปปลูกกลางแจ้ง ยางของเราถึงจะรอดครับผม ก็ประมาณนี้คลิปนี้นำสาระดีๆ มาบอกเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามารับชมก็ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ที่ช่องเกษตรไทภู จะอัปเดต ให้เพื่อนได้ดู ได้ชมกันครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ใบอย่างนี้ห้ามนะครับ ห้ามนำไปปลูกกลางแจ้งครับผม